ครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูสัญลักษณ์นะครับ หรือเอกลักษณ์ที่ลายมือนี่แหละนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มี keyword นะครับ จะพาทุกท่านมาดู ลักษณะนะครับ คนที่จะมีโอกาสนะครับ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ หรือตั้งรกรากที่ต่างประเทศเนี่ยนะ แต่บางตำราก็บอกว่ามีโอกาสที่ เส้นนี้ที่วิ่งออกมาจากเส้นชีวิตเนี่ยนะครับ ที่เราจะบอกว่า เกี่ยวกับลายมือนะครับ ไปต่างแดนต่างประเทศตั้งรกรากสร้างครอบครัวนะครับ ต่างประเทศ ก็จะมีเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับที่แยกออกมาจากเส้นชีวิตนะครับ แล้วทะแยงมา เนินนี้เขาเรียกว่าเนินจันทร์ เนินจันทร์คือเนินจุดตรงไหนบ้างก็คือจุดบริเวณนี้แหละครับ ครึ่งหนึ่งของเส้นนะครับ ฝั่งนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าเนินจันทร์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอะไรประมาณนี้แหละนะครับ โซนนี้ ทีนี้ keyword นะครับที่เราจะมาพูดกันนะครับ ก็จะ เป็นลายมือที่จะมีโอกาสเกี่ยวพันกับต่างประเทศเนี่ยแหละนะครับ เส้นต่างประเทศแล้วกันนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ การพยากรณ์ผมจะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือนะครับ เส้นหลักเส้นแรกนะครับ ดูที่หัวนิ้วโป้งมือนะครับก็นิ้วชี้ เส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นกำเนิดของเส้นชีวิตเนี่ยแหละนะครับ จุดแรก อันนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิต เส้นชีวิตนะครับ ก็จะวิ่งมาลักษณะนี้ ครับวิ่งมานะครับ ลักษณะนี้แหละ แล้วก็ยาวมาจนถึงข้อมือนี่แหละนะครับ ลักษณะนี้ เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิต จุดเริ่มต้นนะครับ จนถึงสิ้นสุดเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบ ปีนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบห้า ทีนี้เราก็สามารถไล่ดูได้แหละว่าช่วงไหนที่เราจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศ นะครับ ก็จะมีลักษณะจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบห้า นะครับ อันนี้ท่านมีโอกาสนะครับที่จะเดินทางไปต่างประเทศตั้งรกราก ก็คือช่วง สามสิบห้าเนี่ยแหละ สามสิบห้า สามสิบหกเนี่ย ลักษณะนี้ แต่ แต่ลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่ไม่ดี ทีนี้ผมก็จะบอกประมาณสัก สามแบบนี่แหละที่ไม่ดีก็คือจุดแรกนะครับ มีเส้นตัดขวาง ของเส้นชีวิต ตัดขวางเส้นชีวิตหมายถึงอะไรนะครับ ตัดขวางก็คือเรื่องของอุปสรรคนี่แหละ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัว เราได้นะครับ ลักษณะนี้ สองก็คือเป็นเกาะ เส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็เป็นเกาะนะครับ เกาะเกิดขึ้น เกาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้ ช่วงท้องเบาหวานความดันอะไรทุกอย่างนะครับ ก็คือเป็นโรคเนี่ยแหละเกี่ยวกับระบบช่วงท้องทั้งหมด ถ้าเป็นเกาะนะครับ หรือลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็เส้นขาดนะครับ เส้นขาดก็คือเส้นไม่ต่อกันนี่แหละนะครับ วิ่งมาปุ๊บเนี่ยก็คือขาด ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้น กับตัวเรา อันนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นแรก แต่ว่าเส้นที่ผมวาดให้ดูก็คือเส้นที่ดีนะครับ เส้นชีวิต เส้นที่สองนะครับ จุดกำเนิดเหมือนกันนี่แหละ ยิ่งวิ่งมาลักษณะนี้ เขาบอกว่าเส้นสมองนี่ยิ่งยาวนะครับ ยิ่งดี ก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ เส้นนี้ สมอง แต่ว่าเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ อันนี้ก็คือเส้นสมอง เส้นที่สามนะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อย ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ใจหรือเส้นจิตใจ ใต้นิ้วก้อยหรือเนินพุทธนี่แหละ จุดกำเนิดของเส้นนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งมาลักษณะนี้ ครับเส้นที่วิ่งมาวิ่งไปแล้วก็ ขึ้นไปตรงบริเวณปลายนิ้วชี้นะครับ ลักษณะนี้ เส้นนี้เขาบอกว่า ใครมีเส้นนี้นะครับ วิ่งมาตรงใต้นิ้วชี้เนี่ยยิ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับ ที่วิ่งทะแยงออกมาทางเนินจันทร์นะครับ เนินแห่ง ต่างประเทศนี่แหละนะครับ ลักษณะการพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักนะครับเขาบอกว่า เป็นลายมือนะครับของคนที่จะไปใช้ชีวิต ในต่างประเทศ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ จุดแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองทีนี้นะครับเขาบอกว่า มีโอกาสนะครับที่จะไปตั้งรกราก ในต่างประเทศ นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินี่แหละแล้วก็ไปตั้งรกราก มีลูกมีเต้านะครับ อยู่ที่ต่างประเทศนะครับสาม นะครับเขาเรียกว่ามีคู่ครองเป็นชาวต่างประเทศนี่แหละนะครับ ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยแหละ หรือต่างศาสนานะครับ บางตำรานะครับ ข้อที่สี่นะครับ เส้นลักษณะนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ลักษณะ การพยากรณ์หรือทำนายทายทัก นะครับ ในส่วนของลายมือที่เป็นมงคลนะครับ อีกลายมือหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ ลายมือที่มีโอกาสเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือต่างแดนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จงโชคดี สวัสดีครับ